ผู้หญิงคนนี้ขับรถชนผู้ชายคนหนึ่งอย่างแรง จนร่างเขาทะลุกระจกหน้ารถเข้ามา แต่แทนที่จะช่วย เธอกลับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอกลับถึงบ้าน จอดรถไว้ในโรงจอด แล้วเดินออกมา โดยไม่รู้เลยว่าผู้ชายที่ติดอยู่ตรงกระจกหน้ายังมีชีวิตอยู่ เช้าวันถัดมา เธอเดินออกจากบ้านสวมรองเท้าคนละข้าง และมีรอยโนขนาดใหญ่บนหน้าผาก เธอขึ้นรถแล้วขับออกไป ในขณะเดียวกัน ครอบครัวหนึ่งกำลังชมของตกแต่งฮาโลวีนหน้าร้านอาหาร พวกเขาเห็นรถของหญิงคนนี้แล้วนึกว่าเป็นของปลอม แต่พอร่างที่ติดอยู่ขยับได้ พวกเขารีบโทรหา เก้าหนึ่งหนึ่ง แต่เนื่องจากเป็นวันฮาโลวีน ศูนย์รับแจ้งเหตุได้รับสายแบบนี้ทั้งวัน จึงไม่รับเรื่องอย่างจริงจัง กระทั่งช่วงเย็น เจ้าหน้าที่นอกเวลางานคนหนึ่งแวะเติมน้ำมัน แล้วเห็นรถของหญิงคนนั้น ตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นของตกแต่ง แต่พอเห็นร่างขยับได้ เขารีบขับรถตาม เขาดักหน้ารถเธอไว้ แล้วรีบลงมาดู พบว่าดวงตาของหญิงสาวมีอาการประหลาด น่าจะบาดเจ็บทางสมองอย่างรุนแรง จากนั้นเขาวิ่งไปดูชายคนนั้น ซึ่งยังคงมีชีวิตอยู่